ฉัน่จะเป็นพระจันทร์ที่เจิดจรัสคอยดับแสงดาวทุกดวงเลยวันหนึ่งแสงดาวต้องส่องแคลฟ้าอู้ชนะเท่านั้นที่โลกต้องการจำไว้นะลูกเราสองคนจะเอารางวันนี้มาให้แม่จ้ะฉันจะใช้คุณสมบัติของพวกมันทั้งสองคนพลักดันให้พวกมันไปถึงจุดหมายพี่เอก แต่งเพลงให้แก้วหน่อยนะเขาเรียกว่าอะไรนะขุนพลเพลงคู่ใจแกชอบพี่เอกเหรอเพลงนี้เนี่ยมันเหมาะกับนังขวันจริงๆเลยแต่เพลงนี้พี่เอกเขาแต่งให้แก้วนะขวัญไม่มีความหมายกับพี่เลยใช่ไหมพี่แก้วฉันจะไม่นับว่าแกเป็นพี่อีกต่อไป เราไมม่ีอะไรต้้อออองงเกกกีี่ยวขันาเต็มไปด้วยแผลแต่คำว่าแพ้ไม่อยู่ในใจทางเดินแสนยาวไกลขอเพียงหัวใจมีว่าพอดีผมเป็นเจ้าของค่ายเพลงนะครับคุณจะชวนขวัญไปออกเทปกับคุณเหรอจะ๊ะคุณยังอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงอยู่ไหม แ, <Be at> แกต <afraid> <Be at> ้องคิดว่ามันเป็นเกมยิ่งสองคนนี้แข่งกันมากเท่าไหร่นะเราก็ยิ่งไปได้ไวเว้ยกูจะชนะมึงให้ได้เลยอีขวัญขวันกำลังจะมีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองจะทำได้ดีแล <S <S Lion, um problem, ้วก็ดังกว่าด้วย บัลลังลูกทุ่งทุกวันเสาร์อาทิตย์2ทุ่ม5นาทีเริ่ม23มีนาคมนี้